สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้EP ที่ 3 นะครับ ตามคำเรียกร้อง จะพามาชมโรงเพาะ ตั๊กแตนนะครับผม นี่ครับตั๊กแตน อันนี้เพิ่งลงไปล่าสุดนะครับ อันนี้เพิ่งลงไปล่าสุด นี่เนื้อนี่ประมาณ 200,000 กว่าตัวนะครับ นำไข่มา อันนี้ลงเพาะแรกอันนี้ตัวเล็กอยู่เลยนะครับ ครับผมยังตัวเล็กอยู่นี่เห็นไหมครับโอ้เยอะนะครับ อาหารเราก็จะให้เป็นหญ้าครับ หญ้าพวกหญ้าเนเปียหรือว่าหญ้าที่มันเป็นใบกว้างใหญ่ยาวครับผม นี่เราจะให้ พอมันใกล้เหลืองๆแล้วก็จะให้นะครับ เราจะให้หญ้าแบบเปลี่ยนแบบตลอดนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โหนี่นะครับนี่ยังตัวเล็กอยู่ นี่ ครับผมสำหรับหลาย ๆ ท่านที่บอกว่า ถ้าเกิดมันหลุดมามันจะทำให้ระบบนิเวศ หรือว่ามันไปทำลาย ข้าวหรือว่า พืชผลทางการเกษตรหรือไม่ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ว่าเราทำแบบโรงเรือนแบบอย่างดีนะครับ นี่ เห็นไหมครับโอ้นี่เยอะนะครับ อันนี้เป็นชุดล่าสุดนะครับ ก็คือโรงเรือนของเรานะครับ จะทำให้แบบมิดชิดคือไม่ให้หลุดออกไปนะครับ คือ เอาจริงๆก็คือถ้าในไทยของเรานะครับ คือ ตั๊กแตนตัวเนี้ยสายพันธุ์ก็คือตั๊กแตนปาตังก้านะครับ หรือทาง บ้านผมเรียกว่าตั๊กแตนม้านะครับตั๊กแตนหัวม้า นี่นะครับโอ้โหนี่ แสนตัวนะครับ ก็ ความตั้งใจของเราไม่ได้เพาะเพื่อที่จะทำอย่างอื่นก็คือเอาไว้สำหรับเลี้ยง ต่อหลุมยักษ์ของเรานะครับ โรงเรือนของเราทำให้แบบมิดชิดไม่มีทางหลุดรอดออกไปได้นะครับ ถึงจะหลุดรอดออกไปได้ก็ไม่พ้น นักเปิดป่ะผม เอาจริงๆก็คือตอนนี้ยอดออเดอร์สั่งจอง ตัว ตั๊กแตนของเรามาแบบเยอะมากนะตอนนี้ไม่พอขายนะครับ ถ้าพูดถึงในตลาดนะครับ นี่โอ้โหเยอะอันนี้ตัวเล็กนะครับ อันนี้เพิ่งจะลงไปเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนนะครับ 2 เดือนกว่าๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนปาตังก้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูโรง เพาะที่2ของเรานะครับ โรงเพาะที่2ของเรา ว่า มันจะโตกว่านี้ไหมไปดูครับ นี่เห็นไหมครับ โรงนี้ ตัวใหญ่เริ่มมีแล้วนะครับ ไม่ใช่เริ่มมีตัวใหญ่ขึ้นนะครับบินได้นะครับ นี่ โอ้บินเต็มเลยนะครับ นี่ ครับผมก็มีทั้ง FC ที่ติดตามในช่อง TikTok แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับเขาบอกว่าหวั่นว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันหลุดรอดออกไปเนี่ย มันจะไปทำลายระบบนิเวศนะครับ ก็คือโอเค ตั๊กแตนปาทังก้าเนี่ยตัวทำลายนะครับ แต่จริงๆแล้วในประเทศไทยของเราหายากมากนะครับ ตอนนี้ หายากมากๆเลยนะครับ ก็คือเราต้องเพาะ ออกมาเลี้ยงนะครับ เพื่อตรงนี้เราให้เป็นอาหารของต่อนะครับ ถ้าเหลือจากนี้เราก็จะขายเป็นกิโลนะครับ เพื่อที่ไปจะไปทอด ทำเป็นเมนูกับแกล้มถือว่าเป็นเมนูที่ มีโปรตีนสูงครับผม และที่สำคัญนะครับ ราคาก็ยังสูงด้วยนะครับโอ้ราคาดีมากครับ ตอนนี้มีออเดอร์เข้ามาเต็มเลยนะครับ นี่ ลังแรกที่เราลงไปนะครับ เต็มไปเลยนะครับโอ้นี่ พร้อมมากเลยนะครับ ตอนนี้เฉพาะต่อกินไม่ไหวแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็น เมนูโปรดของไทยแล้วนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝาก ไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ